สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ฟังเป็นเพลงคู่เนาะไม่มีเพลงเดียวแล้ววันนี้
ใช่ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงคบไม่ได้นะคะ แต่เพลงนี้ไม่ได้เป็นเพลงที่ต่ำนะ
คบไม่ได้นี่ไม่ใช่ว่าเราคบกันไม่ได้นะ
ไม่ใช่นะคะ เราไปกันได้
เราคบกันได้ค่ะ
<laughs> แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะบอกว่า คอร์ดอ่ะมันเป็นคอร์ดผู้ชายใช่ไหมล่ะมันจะต่ำมากเลย ก็เลยจะแบบว่าใครก็เลยต้องร้องท่อนแรกๆใช่ไหม แล้วมันต่ำมาก มันจะสลับกันไปสลับกันมา
ผิดพลาดอะไรก็โอเคอภัยกันหน่อยเนาะ
ค่ะอย่าไปซีเรียสนะลองเล่นๆแล้วมานะ
อืม
ฉันจะทำยังไง เมื่อสัญญา เคยตกลงไว้ด้วยกัน ลองคบ กัน ฉันคิดว่าคงทำได้ ไม่เสียใจ หากว่าเราไม่เข้า กัน คบ กัน ผ่านไป
หมดเลยหมดใจไปรักเธอ เพราะคำที่เธอรู้แล้วว่าฉันยังไม่ใช่
ขอเป็นอย่างเดิมถ้าทวงคำนั้น ที่พูดไป ได้ไหม ยังเป็นเพื่อนกันเสมอ
เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่ไหว ทำตามไม่ได้ที่บอกไว้ในสัญญา อาจจะหลบหายไป ไม่ต้องตามหา ขอเวลาให้ฉัน ตอนนี้ ยังคบกัน ไม่ได้
ขอโทษเธอจริงๆ ฉันเสียใจ ที่ทำอย่างคำไม่ได้ ฉันผิดเอง หมดเลยหมดใจไปแล้วเธอ เพราะคำที่เธอรู้แล้วว่าฉันยังไม่ใช่ ขอเป็นอย่างเดิมถ้าท วงคำนั้น ที่พูดไป ได้ไหม ยังเป็นเพื่อนกันเสมอ
เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่ไหว ทำตามไม่ได้ที่บอกไว้ในสัญญา อาจจะลบหายไป ไม่ต้องตามหา ขอเวลาให้ฉัน ตอนนี้ยังคบกัน ไม่ได้
คงจะมีวันหวนคืนมา
การเวลาคงช่วยบรรเทาความช้ำ Yeah
พยายามเป็นเหมือนคนเดิม
พออะไรมันเริ่มจะดีจะกลับมาเจอหน้ากัน เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่ไหว ทำตามไม่ได้ที่บอกไว้ในสัญญา อาจจะลบหายไป ไม่ต้องตามหา ขอเวลาให้ฉัน ตอนนี้ยังคบกัน ไม่ได้
โอเคขอบคุณค่ะ